วันนี้เราจะมาทายสระเอาหนึ่งพยางค์ไม่มีตัวสะกดเข้าใจไหมแปลมา
โอ้เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ทายเลย
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วจ้า
เตรียมตัว ลมออกปาก
เป่าค่ะ
ถูกต้องค่ะผู้นึงท่านไหนคิดอยู่ ต่อนะคะ สลดหดหู
เศร้าค่ะ
ถูกต้องค่ะป๊าดบ่ธรรมดาตัวนี้
โอ้
ตึง
วัน
เสาค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เสาบ่มือนี่เสาเบิดมือ
เหม็นของเสีย
เน่าค่ะ
ถูกต้องค่ะ <laughs> ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเล็บขูดที่ผิวหนัง
เกาค่ะ
ถูกต้องค่ะ อย่าเลี่ยนไม่ต้องทำท่านะคะ
ค่ะ
พูดมาเลยนะคะสุรา
เมา
ถูกต้องค่ะ
เอาบ่เคยกินก็สิเมา คือได้เนาะบาทนี่บ่ทันเล่า
ยิ่ง
เป้าโอ
ถูกต้องค่ะเป้า
โอโอ
แม่นตัวยิ่ง
มากะสละเอาแหม
ตึง
เอา <laughs> ท่านไหนมาอยู่สัตว์
เราโอ้
สัตว์อะไรก็ได้ได้ค่ะ
เฮา นั่น
โอ้ แม่เราหาให้ร้านดูโอ้น้ำเลยโอ้สามตัวสาม
เลข
เลข
รับเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เก้า
ถูกต้องค่ะ บอกให้สละเอาสิมาหนึ่งสองสามสี่อย่าง
ตึง
โอ้ยมันก็บ่คันตื่น
ไม่มีแฟน
เหงาค่ะ
ถูกต้องค่ะป๊า
เจ้าคือ
ด
ตึง เอาบ่มีแฟนมันก็เหงาใจจ้ะ
โอ้ย โอ้อารมณ์ล้วนๆใช่ไหมคะ
จ้
โอ
โอเ
า
้
ค
คักอยู่
สี
เท่า
ถูกต้องค่ะ เต้น
เด้า
เด้าโอ้ย
ให้ทั้งสองเลยค่ะ
ดึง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 
ได้ให้จังไหน
เด้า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 
เด้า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 
ต่อนะคะ
ค่ะ
ไม่รู้แต่ตอบได้หมด
ไม่รู้แต่ตอบได้หมด
สระเอา
เด้า
ถูกต้องค่ะ
แม่นแล้วเดียวโอ้
โอ้ยจกสิค่ะจก
โอ
จบ
เลยเนาะ
้โอ
เลยโอ้
เออได้จกก่อน้
โอ
โอ้ โอ
ได้ค่ะ
้
โมมี่
บ่มี บ่ได้
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ในครัว
เต้า
ถูกต้องค่ะ
ตาเต้าเต้าเต้าตาเต้า
ป๊อ ด นั่นคิดว่าหาปลาแดกตำมาคุ้ง
โอ้ สี
โอ้ยได้
โอ้สีส้ม
ส้มมาแล้ว
ได้สมอยู่ได้สมมาแล้ว
ควาย
เขา
ถูกต้องค่ะ
ควายเขาบ่เป็นควายเฮา
ตายแล้วไปไหน
เขา
โอ้
โอ้
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
แดงค่ะ สละ
เอา
ถูกต้องค่ะเอายายเหรียญบ้างเอียง
เออได้สิเออได้เสย <laughs> ได้เสย
ได้เสย เอาให้ได้นะคะ ติดตามตลอด
ติดตามตลอด
ค่ะ
ติดตามตลอด
เฝ้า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 เอาเฝ้าเอาเฝ้าเอา
ถูกต้องค่ะเฝ้าค่ะ เฝ้าค่ะ เฝ้าเอา
อู้เฝ้าเอาเลยอยาก
เฝ้าเอา
อย่าง
ได้แฮง
อีหยัง
ว่ะ
อยากได้เนาะ
โอ๊ยอย่าเรียนไม่ได้
สีชมพูเฮ็ดเสียนแล้ว
เหี่ยว
เฉา
เช้า
ถูกต้องให้ทั้งสองค่ะ
ตกความกันจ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 กจกความกันหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้ สุดท้ายแล้วนะ เอาคนละสีเลยค่ะ โว้หมดแล้วค่
ได้ม่วงอยู่
โอ้
ะ
ได้ม่วงอยู่
โอ้ เกมนี้จบไปมากเลยค่ะ
โอ้บัลละเตีย
หมดแล้วค่ะ
โอ้โอ
อืมเจ้าได้
มัน
้
หาสามสี่หาพอดีมันมีรางวัลหาลูก
มันง่ายไปเหรอคะ โอเค
เอาไปเรา
หนึ่ง
มายายเลี่ยน
ค่ะ
อ่ะ ยายเลี่ยนส้มค่ะ
จิ้มเลยเหรอคะ
ส้มก่อน
ส้มก่อน
ค่ะ
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาท ยายแปรหนึ่งร้อยบาทโอ้
สีม่วงเหรอคะ
เดี๋ยวรอยายแปรก่อนค่ะยาย
ค่ะ
ให้ให้ให้คอยแทงกันให้คอยแทงเหรียญกัน
แปรได้สาม ค่ะโอ้
โอ้ย
ป้า
คอยย่านอยู่เด้อบาทนี่
ด เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ในลูกโป่งจะมีห้าสิบกับห้าร้อยนะคะ
ค่ะ
ใครจะได้ห้าร้อยใครจะได้ห้าสิบนะคะ
ค่ะมาเสี่ยงดวงกันนะเป๋
มาเรามาลุ้นกันเลย
โมไป
นะจะได้ยี่สิบบาทเอง
ยายเลี่ยน โอเคค่ะ เอายายเลี่ยน
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
คอยคิดว่าดวงคอยคิดว่าได้
ได้ห้าห้าห้าแล้วอ่ะตึงตึงตึงอ่ะตึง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 อ่ะตึงได้แล้วเด้อห้าร้อยมาแล้วหมานอยู่ดอก
ยายแปรจิ้มเลยค่ะ
ลูกสุดท้ายเขาจะจอดเลยนะลูกสุดท้ายฉันก็จอดเลยนะจ้าเป๋จ๋า
กูมาสร้างดวงคนให้น้องเมื่อเนี่ย